เพิ่นนั่งถ่า เพิ่นก็สิ
ว่า เตรียมเนาะ เตรียมเฮ็ดอันนี้ แม่หวัน แม่หวันอันถักอันนั้นแล้ว ตอนอีกส่วนหนึ่ง หมู่หนึ่งสิให้เพิ่นก่อส่ำกำปั้นมัน ก่อส่ำกำปั้นนี่ล่ะ ก่อส่ำนี่แหละเนาะ ยังไงดีกับใหญ่กับกำปั้นจักหน่อย คือน้อยสุดคือส่ำกำปั้น น้อยสุดคือส่ำกำปั้น ของแม่หวันก็ถักแล้ว เพราะว่ามันได้ใช้ไว้เก่า สุดศาลา อันซุมกำปั้นเพิ่นก็สิโยงนะ มันจะเฮ็ดง่ายนะ เราต้องม้วน ม้วน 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 ม้วนซะเกินไป ม้วนเป็นวงกลมส่ำมัน เอามาให้เบิ่งตัวอย่าง แยกแม่เพ็ง นั่นล่ะ ม้วนเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวัน โย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะ คะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต อิมินา อุทเทสนะ จะ ขิปปาหัง สุระเภ เจวะ ตานุปาทานะเจตนัง หีนา ธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถา ชาโต อุชุจิตตัง สติปัญญา สัลเลโข ริยัง หีนามาลา ละภันตุ โน กาสังก ตุญจะ พุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถวโร นาโถปัจเจกะ จะสังโฆ เตโสตมา
เสียงมองมอง
อยู่เนียนบ่ได้เลย ขนาดเครื่องเสียงก็ยังเอาบ่ทันเนาะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มาครับปัน อันพูดศีลนั่นจังหันนั่นแสดงเอามาสิครับ ศีลนั่นนั่นจังแจกไป มาโลด เออศีลนาพุ่นละจังอันนั้น
โอ้ยฮอดมื้อวันที่ ฮอดมื้อวันที่ 6ตั้งแจกเลย ใส่ปุ๊บปุ๊บไปเลยบัดนี้ อันมันตั้งทันใจ มันแจกช่วงนี้มัน โอ้มันของปลาดิ
ครับ ทำวัตรเช้านำญาติธรรมบ้านสร้างแป้นเฮาพร้อมๆกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้คือวันพระ
อันไอ้นั่น
แรม 8 ค่ำครับ
วันนี้วันที่ 21
เดือน 4 เดือนมีนาแล้วครับผม ใกล้เมษาเข้ามาแล้ว
ม้วนอันนั้นไว้ เพิ่นสิได้บอกเพิ่นเข้ามาเตรียมการเฮ็ด นั่นล่ะ ตาก็ไปส่งฎีกาแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ เอาทำมัน
เราอะ เราก็ไปเฮ็ดทางไหน
<coughs>
พุทโธปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกขตปนาคาอุเทปฏิคันหาตุ อัมมะกังอิคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคนมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธมยังพุทธาวิภูติงกโรมาเส โส ตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสาเทวมนุสสังสยังอภิญญาจสิสัตวาปเวเท สิ โยธัมมังเทเส สิอธิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานะกัลยาณัง สัพพังสะพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธัง มจริยังปกาเสสิ ตมหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตมหังภะคะวันตังศิรสานามามิ
หันธมยังธัมมาหิตุติงกโรมาเส
โย โสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ตมหังธัมมังอภิปูชยามิ ตมหังธัมมังศิรสานามามิ
หันธมยังสังฆาหิตุติงกโรมาเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสา ตมหังสังฆังอภิปูชยามิ ตมหังสังฆังศิรสานามามิ
หันธมยังรัตนตยปนามกาทโยเทวาสังเวคา ปริกิตนาปทัญจะพนามาเส
พุทโธ สุสุโตกรุณามหันนโว โย จันตสุภปลยานโลจโน โลกัสสะปะมุปกิเลสฆาตโก วันทามิพุทธังอะหมา เรนะตัง ธัมโมปฏิโพธิยตัสสะสันตุโน โยมัคคะปา มะตะเวระวินาโค โลกุตตโรโยจัสสะทัตถาธิปโน วันทามิธัมมังอะหะมาทะเรนะตัง สังโฆสุเกตาพยาธิเกตสันทิโต โย ทิตาสันโตสุขตานุโมทะโก โลละปะหิโนอริโยสุเมนะโส วันทามิสังฆังอะหะมาทะเวนะตัง อิเยวะเมกันตาวิภูสนยตัง วัตถุตยังวันทายตาวิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสะภุปัตถวา มาหุนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนะ มะ ชาติปิทุกขาสลาปิทุกขามรณังปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขัง อปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิชังนลาปฏิตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขัง เสยยาทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริยายา ห
อาลมโนโสภะคะวา เอวังพาหุลังสาวเกวิเนติ
เอวังภาคาจะปะทันตาภะ
คะวะโตสาว
เกสุอนุสาสหิ
พาหุลาภวัตตาติ
รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนา อนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตามยัง โอตินามหาชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิอริเทเวหิทุกเขหิโทมานัสเสหิอุปายาเส หิ ทุกโขตินาทุกขาปริตัง อัปเปวนามิมัสสะเกวารัสสะทุกขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ จิระปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังสรณังคตัง ธัมมัญจะสังฆัจจะตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลังมนาสิกโร มา อนุปติปัจจามา สาสนุปฏิปติอิมัสสะเกวารัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายาสังวัต ตุ สัพเพสังขาราอนิจจัง สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัง อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ มรณะปริโย สานัง เม ชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตัง เม อนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณัง เม นิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อะยัง กาโย ร่างกายนี้ อะจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อะเปตะวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ สุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จะนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงครัง อิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโร โหมิ ปราศจากภัยเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากการเบียดเบียน อนีโฆ โหมิ ปราศจากความเดือดร้อน สุขี อัตตานัง ปริหารามิ ขอให้บริหารตนเป็นสุขเถิด สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā
เอววันทามิเตตถาคเตชยานิอาสานิทาเมธรรมเนจาปิสัพพทัง วันทามิภันเตสังฆังอปาทัง ขมัตเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตปังสามินากตังปุญญังมหิหังทาปังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ กายเยนะวาจายโยเจตัสสวา
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหะตุอัจยังตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลังกะเลสังวาริตุงวะพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป กายเยนะวาจายะเจตัสสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหะตุอัจยังตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลังกะเลสังวาริตุงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป กายเยนะวาจายะเจตัสสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเฆกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหะตุอัจยังตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลังกะเลสังวาริตุงวะสังเฆ เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
ครับ ก็ทำวัตรเช้า ก็ญาติธรรมบ้านสร้างแป้น วัดโพธารามเฮาก็จบลงแล้วครับ ขอสาธุอนุโมทนานำกันเด้อพี่น้อง อยู่บ้านก็ขอให้ได้บุญนำกันครับ ขอสวัสดีครับ